เธอเธอเธอ ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนาย Merry Christmas อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บสวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO นะครับและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ DaddyO ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ช่วงปลายปีกันแล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเวลาเนี่ยผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับแป๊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 บจะข้ามปีใหม่แล้วนะครับแต่แน่นอนว่าช่วงเวลานี้นะครับ Daddy ว่าก็คงเป็นช่วงเวลาที่ มีความสุขนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับและแน่นอนนะวันนี้ Daddy จะพาทุกคนนะครับมามีความสุขมาสนุกแล้วก็มาซนกันใจกลางเมืองเลยนะตอนนี้ Daddy อยู่ใจกลางราชประสงค์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าตอนนี้เขามีอะไรใหม่ๆมาให้พวกเรานะครับได้ไปเที่ยวได้ไปถ่ายรูปได้ไปสนุกกันนะครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ครับผมไปดูกันครับอ้ออย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ Daddy นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปของ Daddy ด้วยนะครับไปเลยลุยเลยครับ ทาดาตอนนี้ Daddy ก็พาทุกคนมาอยู่ที่นี่นะครับเรียกว่าเป็น Exhibition Outdoor Exhibition นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับอยู่ที่นี่เลยหน้า Central World นะครับนี่นอกจากต้นคริสต์มาสใหญ่ยักษ์ขนาดนี้นะครับ ที่สำคัญนี่เลยครับน้องปิกาจูนะครับเอ้ยปิกาจูเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครที่อยู่ในโปเกมอนใช่ไหมแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องเขานะไซส์เนี่ยประมาณนี้เลยนะนี่คือแบบ จาก ในการ์ตูนเป๊ะเลยนะครับน้องเขาจะมีความสูงประมาณสักห้าสิบเซนนะครับลักษณะก็จะคล้ายตัวหนูใช่ไหมมีความปุ๊กปิ๊กน่ารักแล้วก็สีเหลืองอย่างนี้นะครับเอ้ย ตัวน้อยลูก ทุกคนรู้ไหมว่า ปิกาจูเนี่ยครับน้องหนูเนี่ยอยู่กับเรามากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะทุกคน และจุดเริ่มต้นของปิกาจูเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะในยุคนั้นนะครับเขาต้องการจะบ่งบอกว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะแค่มวลมนุษย์ด้วยกันนะครับแต่รวมถึง สรรพสัตว์ต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวปิกาจูนะครับเขาก็ทำออกมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับแทนความรักระหว่างคนกับสัตว์นั่นเองครับแล้วปิกาจูเขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขามีเหล่าแก๊งเพื่อนๆเขาด้วยนะครับนี่เลยเอ้ยนี่เพื่อนๆเพื่อนๆแก๊งปิกาจูนะครับมา อีวุยน้องน่ารักอีวุยอีวุยน้องน่ารักมากเอ้ยนี่ จ้าเอ๋โอ้ยตอนนี้ Daddy อยู่กับน้องปิกาจูตัวยักษ์นะครับนี่กินเก่งไงน้องกินเก่งนะตัวใหญ่มากนะครับทุกคนแต่ตัวใหญ่ขนาดนี้อันนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์ของงานที่นี่นะครับเพราะว่าไฮไลท์ของเขานะครับอยู่ที่ปิกาจูตัวยักษ์มหึมานะครับความสูงถึงสิบห้าเมตรอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูนี่ดูนี่นี่เพื่อนแก๊งของเขานะครับเพื่อนแก๊งปิกาจูนะเจ้าถุงเหล็กนะครับต้องบอกว่าปิกาจูเขาก็มีแก๊งเขานะนี่ก็อีกแก๊งนึงนะครับน้องถุงเหล็กก็อยู่อีกแก๊งหนึ่งของปิกาจูนะเป็นเพื่อนกันครับ นี่และนอกจากเพื่อนแก๊งนั้นยังมีคนที่อีกคนนะครับเจ้าแก่นตัวนี้นะครับน้องเนียสนะครับเจ้าเนียสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคู่อริคู่ปรับของปิกาจูเลยนะครับเขาเป็นน้องที่อะไรนะมีความแบบมีความแก่นมีความซ่าในตัวเองนะน้องเนียสนะครับเออ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครชอบร้องเพลงบ้างไหมครับนี่ถ้าชอบร้องเพลงนะต้องมาน้องคนนี้เลยนะครับน้องภูรินน้องภูรินเนี่ยเขาชอบร้องเพลงมากๆเลยนะเออแต่เวลาเขาร้องเพลงให้ใครฟังเนี่ยทุกคนหลับหมดเลยนะครับเอ้ยน้องภูริน โอ้ยนี่น่าเอ็นดูมากน้องโพจมานะครับน้องโพจมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งของปิกาจูนะครับแต่ว่าน้องเขาจะมีความแบบขี้กลัวนะครับหวาดระแวงทุกอย่างเลยเขาก็เลยต้องมีปิกาจูเป็นความกล้าหาญของเขานะครับทุกคนเย่ นี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับฟูชิกิดาเน่เออนะครับก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับของปิกาจูนะครับคนนี้เขาก็มีความพิเศษนะต้องบอกว่าไปไหนไปกันนะครับลุยผจญภัยไปด้วยกันตลอดนะแต่แต่แต่เวลาไปไหนเนี่ยก็ชอบตีกันชอบทะเลาะกันตลอดนะครับถามเขารักกันไหมเขาก็รักกันนะครับ เธอเธอเธอจะกินกับนอนทั้งวันไม่ได้นะนี่นะครับอันนี้พี่ใหญ่ของแก๊งเลยนะคือคาปิกอนครับเขากินกับนอนทั้งวันได้จริงๆนะอย่าให้เขาโมโหนะโดยเฉพาะโมโหหิวนะเขาโมโหหิวเนี่ยซัดหมัดเดียวนี่โอ้โหกระจุยกันเลยครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ของเราเออ นี่เลยอีกคนนึงนะครับเจ้าเซนิกาเม่นะครับเขาเป็นคนที่มีความร่าเริงนะแต่ก็มีความป่วนตลอดเวลานะครับชอบเอาเรื่องปวดหัวเข้ามาอยู่ในแก๊งตลอดตลอดเลยนะเซนิกาเม่เออ ทุกคนและนี่เลยท่าดาโปเกมอนตัวใหญ่ยักษ์นะครับตั้งอยู่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับโปเกมอนตัวนี้มีความพิเศษคือมีความสูงถึง สิบห้า เมตรนะครับ โอ้ยนี่น้องแบบเป็นเต้าโปเกมอนไปแล้วอ่ะนะครับทุกคนนอกจากโปเกมอนตัวใหญ่สูง สิบห้า เมตรนะครับที่ตั้งตั้งอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับยังมีเหล่าเพื่อนโปเกมอนอีก สามสิบ ตัวนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับต้องบอกเลยนะว่างานนี้นะครับเซ็นทรัลพัฒนาใช้งบลงทุนกว่า หกร้อย ล้านบาทนะครับมาเนรมิตพื้นที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับให้เป็นที่แห่งความสุขและเป็นที่ของเหล่าโปเกมอนและเพื่อนๆครับ ทุกคนครับ และทุกคนรู้ใช่ไหมว่าปิกาจูในโปเกมอนเนี่ยนะครับปกติเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในแบบป่าใช่ไหมในพงไพรนะครับเขากำลังจะบ่งบอกอะไรรู้ไหมเขากำลังจะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรานะครับก็สามารถเป็นมิตรกับโปเกมอนและเพื่อนๆที่อยู่ในธรรมชาติในป่าได้นะครับเรียกว่าเป็นการจูนกันเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับของน้องปิกาจูกับโปเกมอนนะครับอย่าลืมนะถ้าหากว่าใครมีเวลานะครับช่วงคริสต์มาสนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับลองมาเที่ยวชมนะครับปิกาจูกับเพื่อนๆเขาได้มาถ่ายรูปนะครับตอนกลางคืนก็น่าจะสวยมากๆเลยนะที่นี่นะครับอย่าลืมนะมีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับทุกคน Daddy ไปแล้ว อี พี นี้